สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบพ้อกับผมบ่าวเอฟเนาะครับมื้อนี้ผมก็ได้แนวมาสู่กินครับมื้อนี้ได้เมนูแกงยอดบักพร้าวครับ อืมเบิ่งนี่ล่ะครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับ แกงยอดบักพร้าวเด้นี่ครับบ่แม่นอั่นแกงหน่อไม้เด้อครับนี่ ไปตลาดเห็นเขาเจ้าเอายอดบักพร้าวมาขาย ก็เลยลองอั่นซื้อมาแกงเบิ่งกันนะครับ มามาครับมามากินข้าวกับแกงยอดบักพร้าวแซ่บๆนำกันเนาะครับนี่ แกงใส่ ข้าวเบื่อน้ำใบยะนางเนาะครับ ใส่เห็ดได้เห็ดอันหูหนูแล้วก็เห็ดชิเมกิขาวครับ อืม ข้นๆเลยครับนี่ใส่ข้าวเบื่อมาหลายคักนี่ มีฮอดอันบักอื้อเนาะครับหมากฟักทองนั่นล่ะแล้วก็ยอดมันครับ ใส่มาพร้อม บักอื้ออ่อน อืม หอมครับ หอมกลิ่นอัน ผักกะแยงนี่ แบบสด แบบสุกก็ใส่ไปแล้วเนี่ย หอมหอม คือหน่อไม้บ่ครับ อันนี้คืออั่นยอดบักพร้าวเด้อครับเนี่ย อืม หวานครับยอดบักพร้าวนี่หวาน อืมแจ่ว แจ่วปลาแดก เห็ดหูหนู หืม คำใหญ่ๆเลยครับ ก็เฮ็ดคือจั่งแกงหน่อไม้เลยเนาะครับเนี่ย แค่เปลี่ยนจากหน่อไม้เป็นยอดบักพร้าวครับ หวานครับ เขาเจ้าขายอั่นถุงละยี่สิบบาท ครึ่งโลเด้อครับเนี่ย บ่ได้แกงหมดเดะเนี่ย แบ่งแกงแล้วก็ซื้อเห็ดมาใส่เอาเนาะครับ ข้นคัก คันผู้ใดอั่นบ่มักข้นก็ใส่น้อยน้อยเนาะครับ หรือบ่ใส่ก็ได้ครับ แต่ส่วนตัวผมมักแบบข้นข้นนะ ถ้าแกง ว่ามันแกงคือหน่อไม้มันก็เลยต้องใส่ข้าวเบื่อครับ จั่งสิแซ่บ ก็ขึ้นอยู่กับคนมักเด้อครับ บ่มักบ่ใส่ก็ได้ครับ อืม ยอดบักบวบ หรือบ่แม่นยอดบักบวบ ยอดบักอึ อืม บ่แม่น บ่แม่นว่ามีแต่ยอด อั่น บักพร้าวเด้อครับ ยอดบักตาลก็มี เดี๋ยวรอบหน้าจะลองเอายอดตาลมาแกงเบิ่งเนาะครับ แซ่บไปคนละแบบเด้อครับ ระหว่างหน่อไม้กับยอดบักพร้าว ถ้าหน่อไม้มันจะออกติดขมนิดนึงเนาะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะออกหวานไปเลยนะครับ อืม โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งร้อนครับ แต่ว่าก็แซ่บครับ หืม เหี่ยวแล้วบัดนี้ อืม ผักกะแยง ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ผมกาขอขอบคุณและสวัสดีครับ